สวัสดีครับผมวิเคราะห์ทองคำนะครับนะวันที่ 17 สิงหาคมนะครับผม แล้วก็เอาไว้ใช้นะครับในการ เทรดนะครับผมหรือวางแผนการเทรดนะครับกันในวันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์นี้ก็วันที่ 19 นะครับผมนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับผม สุดท้ายนะครับ ผมก็ได้เห็นนะฮะ all time high นะครับนะ 2,500 นะครับขึ้นไปแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ 2,510 นะครับ 2,510 นะครับ ตัวนี้อยู่กราฟ day นะครับผมนะฮะหลังจากที่วิเคราะห์กันเมื่อวานนี้นะครับนะ ว่า น้องนะครับมีการหลุด trend line ตรงกรอบนี้นะครับกรอบนี้นะครับแล้วก็เบรกราคาขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปได้แล้วก็ทำ all time high นะครับทีนี้ จุดที่น่าสนใจนะครับจุดที่น่าสนใจของฝั่ง S นะครับฝั่ง S นะครับ ก็คือโซน 2518 ตรงนี้นะครับนะ โซน 2518 นะครับนะเป็นจุดที่ นะฮะของฝั่ง S ที่น่าสนใจถ้าเขามีในเรื่องของ price action เนี่ย มันน่าสนใจนะครับที่จะเอา order S ลงมาได้นะครับแต่ถ้าหากหลุดไปได้นี่น่าจะวิ่งไปไกลนะครับสังเกต trend line ตรงนี้ไหมครับนะฮะเขาวิ่งตาม trend line นะครับประกอบตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จากนั้นนะครับผมจากนั้นนะครับถ้าเขาจะมีการย่อลงมานะครับการย่อลงมานะครับเดี๋ยวเราไปย่อยใน time frame ของ H4 นะถ้าเขามีการจะย่อลงมาจุดไหนที่น่าสนใจในไม้ B บ้างนะครับนะส่วนไม้ B ที่น่าสนใจนะครับโซนแรกนะครับเป็นโซน 2477 นะครับ2477 นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับจุด B นะครับนะจุด B นะหรือเขาอาจจะย่อมาเท่านี้ก็ได้ครับ ย่อมาเท่านี้ก็ได้นะประมาณ 2483 นะครับค่อยกด order B ผมมองว่าการที่เราพยายามที่จะ B ราคา 2500 เนี่ยนะครับมันเป็นราคาจิตวิทยานะครับมันมีโอกาสที่เขาจะทะลุลงมาก่อนก็ได้ครับนะครับเพราะว่าตรงนี้ทางโล่งโปร่งสบายเนาะนะทางซ้ายทางโล่งโปร่งสบายถ้าเขามีการ reject ราคาไปถึงราคา 18 แล้วสามารถที่จะย้อนราคากลับลงมาได้นะครับก็ทางก็จะโล่งนะครับ สำหรับไม้ S นะครับมองตรงโซนนี้นะ2518นะครับถึง ประมาณโซนนะครับ2521นะครับประมาณโซน2521กรอบนี้นะครับ18ถึง21นะครับ ที่ราคาน้องอาจจะนะครับวิ่งไปถึงนะครับวันจันทร์นี้นะครับ 252 2522นะครับประมาณนี้นะครับ18ถึง22นะครับผมก็ประมาณโซนนี้นะครับเพราะว่าเขาจะวิ่งมาชนตรง trend line ของกราฟ day พอดีนะครับจุดนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันจันทร์นะครับเดี๋ยวดูราคาน้องว่าเปิดตลาดมานี่เขาอาจจะไม่ย่อเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไป ไปชนอีกทีที่มาที่ 18 ถึง 22 นะครับนะแต่ถ้าเขาปรับตัวลงมานะครับเราต้องหาโซนเข้านะครับโซน B นะครับแต่อย่าเพิ่งพยายาม S follow S ลงมานะเพราะอาจจะย้อนลงมานิดนึงแล้วสามารถที่จะเบรกขึ้นราคาไปก็ได้นะครับนะ จุดที่น่าสนใจตรงนี้นะแต่ถ้าเขาย้อนมาได้นะครับจุดที่ใครนะครับอยากจะออกออเดอร์ B นะครับตรงนี้ก็สามารถออกได้นะแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเล็กน้อยนะครับนะ 2,500 ที่ผมบอกเป็นราคาจิตวิทยาเห็นไหม2500นะครับที่ผมตีไว้นะครับจิตวิทยาเลยนะครับ ใส่มา2500นะเนี่ยเป็นราคาจิตวิทยาจริงๆผมไม่อยากให้ B ตรงนี้นะมันเป็นราคาจิตวิทยานะครับ ราคานี้คนพยายามที่จะออกออเดอร์อะไรออกออเดอร์ B กันเยอะไงนะครับนะไปดูใน time frame ของ H1 นะครับนะ H1 เห็นไหมครับมันเป็นราคาจิตวิทยาจริงๆนะครับวันก่อนที่เขาวิ่งราคาขึ้นมาแล้วเขามาชนโซน 2,500 นะครับเป็นมันเกิดอะไรครับมีอาการย่อลงมาถึง 2,300 จุดนะครับตรงนี้นะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าการย่อลงมา 2,300 จุดนี่คือการกลับตัวนะครับนะครับเขาก็คิดว่าเป็นการกลับตัวที่ไหนได้ครับเขามายืนตรงหัวครับยืนตรงหัวที่ราคา 2477 นะครับ2477 ถ้าเรา ย่อยลงไปดูใน time frame ของ M30 นะครับ M30 ย่อยลงไปนะย่อยลงไป นะครับ นะก็จะเห็นนะครับว่า ราคาเขามีการย่อลงมาแล้วก็ทำ all time high ขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นวางแผนของเราก็จะประมาณตรงนี้นะครับที่เราได้วิเคราะห์กันไปนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะตรงนี้เป็นราคาจิตวิทยานะครับลองดู time frame H1 นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูใน time frame ของ30 นาทีนะครับ ตรงนี้นะ30 นาทีสรุปว่าราคาที่เขาลงมาเนี่ยเขาพยายามที่จะมาเคลียร์แค่ตรงถึง FVG เองนะครับผมนะครับนะนั้นวันจันทร์ก็แผนตามนี้นะครับให้ไว้นะครับนะ สามารถที่จะ หยุดตรงหน้าจอนะครับหรือแคปตรงหน้าจอผมเอาไว้ดูได้นะครับสำหรับแผนการเทรดนะครับผมนะสำหรับแผนการเทรดนะครับแล้วยังไงก็เดี๋ยวไปนะครับ พบกันนะครับวันจันทร์นะครับนะเวลาช่วงนะครับ 7:30 นนะครับถึง 9:30 นนะครับพบกันที่ ไลฟ์สดได้เลยนะครับผมนะเทรดด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ